เนาะ พี่เริ่มแรก
ไล่ไปจากข้างไหนเนี่ย
เริ่มแรกเราไล่มาจากไหน
เริ่มแรกพวกผมตั้งด่านอยู่ที่แยก แยกหนองคาย ขาเข้าและขาออกพอดีพอดีมันมาจากหนองคายมันเลยเจอเจอด่านเจอด่านมันเลยผ่าด่าน ผ่าด่านเข้ามาพวกผมเลยวิ่งไล่ตาม
มันแหกด่านใช่ไหมพี่ ขี่รถคันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นมีผู้หญิงนั่งด้วยไหมครับ
มี
สี่นัดห้านัด
มึงมีของดีจริง
ไม่ได้เกินสามสิบปี ปืนยิงจราจรอยู่แถวโรงเรียนคุณากรแล้วก็ เอสีน้ำเงินไม่ติดป้ายทะเบียน
เป็นแม็กอ่ะมีสองประมาณสอง
ไปทางแยกลำพร้าวเลี้ยวขวาไปทางหนองนาหลัง
ใส่รถขับเลย
หนึ่งสอง สามสี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปด
แล้วก็จะมีเส้นทางที่ เดินไปก่อนฝ่ายหญิงก็เลย เดินวิ่งไปทาง
รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ขี่ไปแต่ผู้หญิงอ่ะคนคนที่ลงขี่รถไปบอกว่าผู้หญิงวิ่งมาวิ่งไปทางเรียบคลองเด่น
มีรูปผู้หญิงมีไหม
ตอนนี้ อายุ
ผู้หญิงผมผมสีออกฟ้องๆอยู่หน่อย
อ่าอายุ
ไม่เกินยี่สิบห้าหรอกครับผู้หญิงคนนี้
เลือดสีออกแดงเลือดหมูเปลี่ยน กางเกงยีน ผมออกทองทองหน่อยเปลี่ยนตัวทองอายุไม่เกินน่าจะไม่เกินยี่สิบห้าปีกัน
ผิวขาว
ตองแจ้งสายตรวจที่อสี่ให้ ตีวงรอบเข้ามาเปลี่ยนแล้วก็แจ้งวสี่วสิบ
มีกัน ในรถก็ยังมี
ดาบลุ่มดาบลุ่ม
นี่ครับรถคันนี้มาครับผมไล่มา
เม็ดครับ
มันเปิดประตูแล้วยิงเลยเปิดประตูตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม พอดีมันเจอทางตันแล้วพวกผมก็
เอารถอะไรไป
มอไซค์เวฟสีน้ำเงินครับ
กี่คน
คนเดียวครับผู้ชายครับ
ชายคนเดียว
ครับ
รูปร่าง
มีกี่หมดกี่นัดเนี่ย ที่เจอ
ที่ผมเข้านี่มีแปด
ที่รถจราจรเราไม่ใช่เหรอ ที่ตอนที่ออกมาจากบ้าน นครพนมหนึ่งเห็น
ตอนอุดมเลย
เราก็ยังขับตามมาเลย
ขบวนสี่
อ๋อตรงนี้
มีบา
จอดจอดตรงนี้พอไปไม่ได้ก็เลยออกมา
ไปปกติสุดๆ
ไปไม่ได้พอดีมันมีเสากั้น
ช่วยติดต่อหน่อยก็ได้ติดต่อลองลองขาดลองลองวอลตั้งปัจจัยอะไรแล้วขอเบอร์ติดต่อ
ตัวหลักฐานศูนย์สี่สอง สองสองหนึ่ง
โอ้ยมันยิงใส่เลยต้นเนี่ย
ผู้ต้องสงสัย รถ
สี่นัด
เวฟสีน้ำเงินไปคันเดียว เป็นป้ายทะเบียนนั้นหลบหนีฝ่ายชาย
ฮัลโหล
ตัวประกอบ
นี่นะอยู่ข้างบนนี่
ถึงว่ายี่สิบสี่ หกศูนย์ศูนย์
เดี๋ยวนี้มีอะไร
อุปกรณ์การเสพมีอะไรมีก็หลอดเสพ อุปกรณ์เสพก็อยู่ เป็นหลอด
ครับเสพครับเสพ
ลองลองก็
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาจำลองวิถีกระสุน พรุ่งนี้จะมาจำลองวิถีกระสุนก็ อาจจะ